สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ EP นี้มาลุ้นรับโชคจากพ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา เจ้าที่แรงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขธูปพ่อปู่ให้โชคตรงๆที่ 61 นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับงวดนี้ พ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมาจะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกับเจ้าปู่เจ้าย่ากันนะครับ เริ่มด้วยตั้งนะโม3จบนะครับ พร้อมกับคาถานะครับที่จะบูชาพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ เอาละครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธีนะครับ เชฟก็นำนะครับเครื่องดื่มมาถวายพ่อปู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในฝากันหน่อยนะครับว่า เครื่องดื่มเสี่ยงทายนะครับที่นำมาถวายพ่อปู่นะครับ เลขข้างในนะครับเป็น514นะครับ514นะครับเลขด้านในนะครับ เลข3ตัวข้างฝานะไม่ใช่ด้านในนะครับ เลข3ตัวข้างฝาเครื่องดื่มที่นำมาถวายพ่อปู่นะครับ514ส่วนด้านในฝานะครับ ซึ่งปกติเวลาที่เชฟมาขอกับพ่อปู่นะครับ มักจะออกลาวพัฒนานะครับ ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับลาวพัฒนานะครับโอ้เลขก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ใครชอบเลข4ตัวเนี่ยนะครับ1450นะครับหรือจะเป็นด้านหน้าเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเชฟจะจุดเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ จุดเลขธูปเสี่ยงทาย3แท่งนะครับ ก็ทำไมถึงเป็น3แท่งนะครับ ก็จะมีลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาด้วยแท่งหนึ่งนะครับ เพราะวันที่เชฟมาขอพ่อปู่เนี่ยเชฟจะมาขอลาวด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลไทย2แท่งนะครับรัฐบาลไทย2แท่งนี้ก็จะแบ่งเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นเลข2ตัว ซึ่งส่วนมากเชฟก็จะขอเป็น2ตัวล่างนะครับ แล้วก็สีแดงที่เป็นพญานาคนะครับ เลขธูปพญานาค เชฟก็จะขอเป็น3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะครับเอาใครจะไป N3 นะครับ ไป N3 ก็นะครับลุ้นเอานะครับ สีเขียวตรงกลางเป็น2ตัวล่างนะครับ แล้วก็สีแดง นะครับเลขธูปปู่พญานาคนะครับก็จะลุ้นเป็น3ตัว เลขท้ายรางวัลที่1นะครับส่วนเชฟที่พารวยนะครับเชฟจะลุ้นเป็น ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่า เวลาที่เชฟมาขอกับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับเชฟก็จะขอลาวพัฒนาด้วยนะครับ แล้วก็ขอรัฐบาลไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่า เลขธูปเสี่ยงทายงวดนี้นะครับพ่อปู่ จะให้ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมเลขฝานะครับเลขฝานี่ก็ เคยเข้าบ่อยนะครับนะงวดนี้514นะครับ514นะครับนะครับ514 574เนาะ นะครับ แล้วก็ข้างในฝานะครับ เริ่มต้นด้วย9615นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย14 1450นะครับ ก็ไปลาวพัฒนาได้นะครับ หลายๆครั้งที่เชฟมานะครับส่วนใหญ่จะแตกลาวนะ เลขด้านในฝาเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเลขธูปกันนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็ นะครับรอเลขธูปกันนะครับใครจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับพ่อปู่กับเจ้าย่านะครับ นอกจากตัวเลขนำโชคแล้วก็สามารถที่จะขอพรอย่างอื่นได้นะครับ ขอพรอย่างอื่นได้นะครับก็ถ้าสำเร็จดั่งใจปรารถนานะครับจะฝากเชฟแก้บนก็ได้นะครับ จะฝากเชฟแก้บนกับพ่อปู่เจ้าย่าได้นะครับก็แจ้งมาเนาะ ทักทางเมสเซจได้นะครับจะให้แก้บนด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะ จัดพิธีให้นะครับ เจ้า ก็เป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะครับที่เชฟอัญเชิญท่านมาจากคำชะโนดนะครับ นะผ่านพิธีเรียบร้อยนะครับผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะครับเบิกเนตรเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่พ่อปู่มาก็ให้โชคมาแล้วมากมายนะครับเอาละครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชฟจะขออนุญาตเสี่ยงทาย CMC นิดนึงนะครับ สองหมายเลขนะครับ มาลองลุ้นกันดูสำหรับ CMC นะครับ เรียบร้อยนะครับ CMC 2 หมายเลขนะครับมาเบิ้ลเลยนะครับ 11 หรือถ้าใคร ไม่ชอบ 11 ก็อาจจะเป็น 71 ก็ได้นะครับ เพราะว่า 1 นี่ก็แทนด้วย 7 นะ 71 77 อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โอ้โห นะครับ ตรงเลขทูบเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ตรงเลขทูบเหมือนกันนะครับ เลขทูบมาที่ 1 นะครับสำหรับ 2 ตัวล่าง แล้วก็มี 7 ด้วยนะครับ เมื่อกี้เชฟเพิ่งจะบอกไปว่าใครไม่ชอบ 11 ก็เป็น 17 ก็ได้หรือ 77 ก็ได้นะครับ เนี่ยครับเลขทูบ2แท่งเนี่ยเป็น 17 อยู่นะครับ เอาละครับ เหลือตัว สุดท้ายนะครับสำหรับ 3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ จะเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไร นะครับแล้วก็สำหรับลาวพัฒนานะครับมาที่ หลัก 6 นะครับ หลัก 6 นะ แต่ว่าก็เป็น 6 ดำนะ 6 ดำ 6 หัวดำ ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ นะครับ หลัก 6 6 หัวดำนะครับ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็จะเป็น 1 ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็น 2 ตัวล่างที่เชฟตั้งใจเอาไว้ นะครับ แล้วก็ 3 ตัว กำลังจะมานะครับเดี๋ยวขอเขียวนิดนึง นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไหม้ไม่หมดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ตัวสุดท้ายเลข 9 หรือเปล่านะครับ เหมือนจะเป็นเลข 9 นะ เอามาแล้วนะครับ 379 นะครับ 379 879 นะครับ ตัวแปลง 3 นะ ตัวแปลง 3 นะครับ 379 319 เนาะ นะครับ 819 ก็ได้นะครับ อันเนี้ย 819 879 นะครับ 319 ก็ได้นะครับ โอ้โห สาธุเลยนะครับ 2 ตัวล่างมาที่ 11 นะครับ ตรง CMC เลยนะครับ ตรงเลข CMC ที่เชฟเพิ่งจะเสี่ยงทายไปเลยครับเมื่อกี้ ก็สาธุนะครับพ่อปู่กับเจ้าย่าน่าจะให้โชคปังๆนะครับ เอาเหลือ ลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวเลขชุดไหนนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ รู้สึกเลข 1ตรงกลางเนี่ยจะหมุนไปทางเลขทูปลาวนะครับ แล้วเลขทูปลาวก็แตกด้วยนะครับ แตกตรงใต้เลข0แบบนี้นะครับ ระวังลาวพัฒนาจะเป็น 610 910 แล้วกันนะครับ แบบนี้ นะครับ เพราะว่าเหมือนเลข1จะหันเข้าหาเลขทูปลาวนะครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะเป็นอะไร นะครับ เดี๋ยวเขียวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนั่นนะครับ เลขทูปตรงกลางจะหันเข้าหา เลขทูปลาว โอ้โหมาเลข3นะครับ โอ้เสียดายเนาะเพิ่งจะออก063ไปนะครับ งวดก่อนนะเอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ลาวนี้ชอบมาตัวเดิมๆซ้ำๆนะครับ อ้าวลาวพัฒนานะครับ สรุปแล้ว603หรือว่า903เนาะ นะครับ603 903นะครับ แต่ว่าสังเกตคือ1เนี่ยเลข1หันเข้าหาเกือบชิดเลยนะครับ ก็อาจจะตีความได้ว่า1จะมาด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วน3ตัว รางวัล เลขท้ายรางวัลที่1รัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้379นะครับ379 879 319นะครับก็ได้นะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ